สวัสดีค่ะมาพบกับโฟอีกแล้วนะคะ ที่รายการรอบรู้เรื่องรักออนไลน์ by Manny ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะในช่วงของ Q&A Thursday ค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีคำถามที่น่าสนใจนะคะ จากแฟนคลับนะคะ วันนี้โฟเลือกมานะคะ ทั้งหมดก็3คำถามด้วยกันนะคะ มาดูคำถามแรกจากคุณดารานะคะ คุณดาราเขียนเข้ามาถามว่าคุณโฟคะจดทะเบียนที่เมืองไทยแล้วถ้าสามีเราเสียชีวิตนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะได้เงินเกษียณไหมคะ สามีเป็นชาวอเมริกันค่ะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ซึ่ง ประเด็นนี้นะคะโฟแยกออกมานะคะ คือมันเป็น2ประเด็นคือประเด็นที่1ถ้าจดทะเบียนในอเมริกานะคะสิทธิ์นะคะในอเมริกา ถ้าขอโทษทีค่ะ คือถ้าไม่ได้จดทะเบียนในอเมริกานะคะ สิทธิ์นะคะทุกอย่างในอเมริกาเนี่ยคือเราจะอาจจะไม่มีสิทธิ์นะคะ เพราะว่าคือถ้าจดที่เมืองไทยคือสิทธิก็คือจะคุ้มครองนะคะ เฉพาะในเมืองไทย ถ้าสมมุติว่าสามีนะคะยังมีทรัพย์สินนะคะต่างๆนะคะที่อเมริกาเนี่ยก็คือเราจะไม่ได้คุ้มครองสิทธิ์ตรงนั้นนะคะ เหมือนอย่างที่โฟเคยพูดไปนะคะในคลิปก่อนๆว่า คือเวลาที่เราจดทะเบียนอยู่ที่เมืองไทยนะคะ สิทธิ์ที่จะคุ้มครองเราเฉพาะเมืองไทยนะคะ สามีเรา status เขายังเป็นโสดอยู่นะคะ ไม่ได้ขึ้นการรับรองที่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยคือเราจะไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจดทะเบียนที่เมืองไทยนะคะ ทรัพย์สินของแฟนเราทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราก็จะได้เราจะเป็นผู้รับผลประโยชน์ก็คือในเฉพาะในเมืองไทยเท่านั้นนะคะ โอเคจบไปนะคะ แต่สำหรับในเคสคุณดารานะคะ เพราะว่าคือถ้าสามีย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเกิดเสียชีวิตไปหรืออะไรต่างๆ ตรงนี้ก็ไม่น่าห่วงนะคะ เพราะว่าคือทรัพย์สินทุกอย่างก็ตกเป็นของภรรยาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ โอเคนะคะ <coughs> ต่อไป คำถามที่2นะคะ จากน้องออฟนะคะ สวัสดีค่ะพี่โฟนะคะ อยากทราบว่านะคะฝรั่งเขาจริงใจแค่ไหน ต้องทำอย่างไรคะ สงสัยค่ะ วิธีการดูฝรั่งคร่าวๆเบื้องต้น คือตรงนี้มันไม่สามารถที่จะแบบคือ discover ได้นะคะ ว่าคือฝรั่งแต่ละคนเนี่ย คือมัน จริงใจแค่ไหนอะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นพี่โฟก็เลยสรุปมาเบื้องต้นให้น้องออฟนะคะ คือดูง่ายๆดูคร่าวๆ อันนี้เฉพาะเบื้องต้นนะคะ คือคนเรามันต้องคบกันยาวๆนะคะ มันถึงจะรู้ว่าคือเขาจริงใจแค่ไหนยังไง อย่างแรกเลยลักษณะการคุยคือเขามีการคุยกับเราเนี่ยคือต่อเนื่องไหมนะคะ สมมติว่าเราแชทนะคะ คือมีการคุยต่อเนื่องคุยผ่านกล้องนะคะ เขาแชร์เรื่องราวในชีวิตประจำวันเขาหรือเปล่า หรือแค่คือแชทวัน3วันดี4วันหายแบบนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ต้องมีความสม่ำเสมอในการแชทในการคุยนะคะ คือมี plan ถึงอนาคตไหม มี plan ถึงเหมือนประมาณว่าคือเขาคุยพูดถึงเรื่องของแบบอยากจะมีชีวิตคู่พูดถึงเรื่องครอบครัวบ้างไหมนะคะว่าผมอยากจะแบบคืออยากจะสร้างชีวิตครอบครัวนู่นนั่นนี่แล้วเขาถามถึงเกี่ยวกับตัวเรามากน้อยแค่ไหนเขาสนใจในเรื่องที่เราพูดไหมเวลาคุยกันถามไถ่เกี่ยวกับตัวเราเกี่ยวกับครอบครัวเราหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็คือดูง่ายๆเลยนะคะ แล้วต่อไปนะคะอันดับที่สำคัญเลยที่สุดคือเขาเวลาสมมุติว่าคุยกันไปสักระยะหนึ่งเนี่ยคือเขามี plan ที่อยากจะมาพบมาเจอเราไหมอยากจะมาเจอตัวจริงเราหรือเปล่าหรือว่าแค่คุยไปลอยๆวันๆนะคะลักษณะการคุยเนี่ยคือคุยแบบซีเรียสไหมซีเรียสในที่นี้หมายถึงว่าคือคุยแบบเป็นจริงเป็นจังอ่ะคือไม่ใช่แค่ถามคำตอบคำคุยสั้นๆหรือคุยภาษาสติกเกอร์นะคะแบบนี้ลักษณะแบบนี้คือเราดูเราสามารถที่จะเปรียบเทียบได้อันนี้เบื้องต้นนะคะแค่ง่ายๆเบื้องต้นเนี่ยคือในการที่แบบว่าคือน้องออฟสามารถที่จะแบบเลือกดูได้ว่าคนนี้ฉันควรที่จะคุยต่อหรือว่าควรที่จะเตะทิ้งเข้าป่าไปแล้วหาคนใหม่มาคุยแทนนะคะ แต่อย่างว่าแหละค่ะคือฝรั่งก็คือมีมากมายหลายรูปแบบนะคะสิ่งที่ทำได้เลยก็คือเราสังเกตแค่จุดตรงเนี้ยเบื้องต้นแล้วก็ลองให้เวลาคุยไปสักพักหนึ่งอย่างน้อยนะคะคุยสัก 2-3 สัปดาห์เนี่ยเราก็เริ่มรู้แล้วแหละว่าคนเราเขาใส่ใจเรามากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งสำคัญเลยนั่นแหละค่ะคือความสม่ำเสมอในการคุยว่าคือคุยต่อเนื่องทุกวันหรือเปล่าแล้วคุยมีเนื้อหาสาระไหมมีแพลนที่จะมาหาหรือเปล่าแค่นั้นนะคะเบื้องต้นดูเท่านี้ก่อนนะคะ ต่อไปข้อ3น้องหนิงนะคะน้องหนิงถามว่า พี่โฟคะพี่โฟแชทกับแฟนนานไหมกว่าแฟนจะบินมาเจอแล้วถ้าสมมุติว่า <coughs> เขามาเจอเราเนี่ยเราควรที่จะเปิดบ้านเปิดเขาเรียกว่าอะไร <coughs> เหมือนประมาณว่าให้เขาเข้ามาแบบคือให้เขาสามารถเข้ามาพักกับเราได้เลยไหมคือตรงนี้นะคะปกติแล้วเนี่ยคืออย่างพี่โฟคุยกับแฟนไม่นานเนาะเดี๋ยวรบกวนน้องออฟก็คือเข้าไปดูย้อนดูในคลิปในช่วงของ My Love My Story นะคะจะได้รู้เรื่องราวของพี่เดี๋ยวพี่ตอบคำถามในส่วนของว่าถ้าฝรั่งมาหานะคะโดยปกติฝรั่งเนี่ยถ้าเขามาเขาก็มีที่พักของเขาอยู่แล้วเขาควรที่จะมีโรงแรมพักนะคะไม่ใช่ว่าคือมาถึงครั้งแรกจะมาขอพักกับเราที่บ้านเราคอนโดเราไม่ได้นะคะตรงนี้ห้ามนะคะแบบนี้ไม่ใช่นะคะเขาควรที่จะมีที่พักเป็นส่วนตัวของเขาแล้วดูได้ด้วยว่าเขาฝรั่งเนี่ยมีสไตล์ไลฟ์สไตล์แบบไหนพักโรงแรมแบบไหน5ดาว4ดาว3ดาวว่ากันไปได้ดูตามสไตล์แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เขามาแบบจริงใจเขาจริงจังกับเราเราดูเราสามารถที่จะแบบคือโชว์เขาได้นะคะเหมือนประมาณว่าพาเขามาดูห้องดูที่เราได้เพื่อที่จะหนึ่งคือสร้างความมั่นใจให้กับฝรั่งด้วยนะว่าเราอยู่คนเดียวจริงๆนะคะแล้วก็เขาได้เห็นบ้านช่องห้องหอเราหรือว่าที่ทำงานเราแบบนี้ค่ะมันจะเป็นการแบบคือทำให้เขามั่นใจแล้วความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะแบบคืบหน้า นะคะดีกว่าแบบว่าอุ้ยถ้าเราปกปิดเขาหรือว่าปฏิเสธแบบไม่อยากให้เขามาหานู่นนั่นนี่อันนี้คือฝรั่งบางคนเขาคิดนะคะว่าเอ้ยคุณแอบแบบซ่อนมีใครไว้หรือเปล่าหรือจะมาหลอกเราหรือเปล่าเขาก็ต้องคิดนะตรงนี้เราก็ต้องมองในจุดตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็น้องออฟไม่ต้องกลัวค่ะแต่ว่าไม่ต้องให้เขามานอนไม่มาค้างมาพักกับเรานะก็คือเราก็สามารถที่จะให้เขามาเยี่ยมเยียนมาแบบว่ามาดูที่พักห้องหอเราได้แบบนี้นะคะจะโอเคมากกว่าเนาะก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็สำหรับ Q&A วันนี้โฟก็ฝากไว้แค่นี้นะคะใครมีคำถามอะไรนะคะส่งคำถามเข้ามาได้เลยทาง Facebook หรือว่าฝากไว้ที่คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ